กรรไกรเป็นขี้สนิม เวลาเราใช้กรรไกรที่เป็นเหล็กนะครับ ส่วนมากจะเป็นขี้สนิมเกาะเต็มเลยครับ เพราะว่าบางครั้งเราใช้กรรไกรแล้ว เราเก็บไม่ดีนะครับ กรรไกรที่เป็นเหล็กจะเป็นสนิมแบบนี้เลยครับ และเมื่อเป็นสนิมจะทำให้กรรไกรของเราไม่คมนะครับ ตอนท้ายคลิปนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปนะครับ ผมจะมีวิธีการลับกรรไกรลับอย่างไรให้คมได้ ลับอย่างไรให้คมจริง และคมนานนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการแก้ปัญหากรรไกรที่เป็นขี้สนิมแบบนี้นะครับ และวิธีการลับกรรไกรแบบง่ายๆ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ การแก้ปัญหากรรไกรที่เป็นเหล็กแบบนี้ เวลาเราใช้ไปแล้วส่วนมากจะเป็นสนิมนะครับ เราจะแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆ โดยการเตรียมน้ำใส่ภาชนะ เราจะใช้น้ำประมาณ 1 แก้วหรือ 200 ซีซีนะครับ และจะมาใช้ตัวช่วยเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำทุกยี่ห้อ ใช้ได้หมดเลยครับ ถ้ากรรไกรของเราเป็นสนิมนะครับ เราใช้เพียงน้ำยาล้างห้องน้ำอย่างเดียวผสมกับน้ำเปล่านะครับ เราจะใช้ประมาณ 3 แก้วนะครับ เราจะต้องให้เข้มข้นหน่อยนะครับสำหรับน้ำยาล้างห้องน้ำจะได้กำจัดขี้สนิมที่กรรไกรได้นะครับ เราจะใช้ขนาดนี้เลยครับ เราใช้เยอะๆเพื่ออะไรครับ เราใช้เยอะๆเพื่อเราจะได้จุ่มกรรไกรให้มิดนั่นเองครับ เรานำกรรไกรที่เป็นสนิมนะครับ ลงไปจุ่มเลยครับ หรือว่าแช่ไว้แบบนี้นะครับ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ 30 นาที เดี๋ยวหลังจากนี้ 30 นาทีไปแล้ว เราจะกลับมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราจะกลับมาดูกรรไกรที่เราแช่ไว้ในน้ำยาล้างห้องน้ำเพื่อกำจัดสนิมนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมานะครับ ดูดิครับกรรไกรของเราสะอาดมากเลยครับ และขี้สนิมยังหยดลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ วิธีการกำจัดขี้สนิมที่ขึ้นกรรไกรนะครับทำแบบนี้โดยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำสีของน้ำยาล้างห้องน้ำจะเปลี่ยนไปเลยครับ ออกสีดำๆเลยนะครับ เพราะว่าขี้สนิมหลุดลงไปนั่นเองครับ แต่น้ำยาล้างห้องน้ำเราอย่าไปทิ้งนะครับ เราเก็บไปล้างห้องน้ำได้ดีเหมือนกันนะครับ เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาดเลยนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะนำไปล้างในน้ำเปล่ากันเลยครับ เห็นกรรไกรของเราไหมครับ สะอาดใสขึ้นเลยครับ และเงาขึ้น ขี้สนิมหลุดออกไปเกือบหมดเลยครับ เราจะมาล้างในน้ำเปล่ากันเลยนะครับ เมื่อเราล้างในน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำผ้าสะอาดสะอาดมาเช็ดนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ากรรไกรของเราจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่านะครับหลังจากที่ขี้สนิมขึ้นเยอะแยะมากมายและขี้สนิมเกาะเต็มเลยนะครับ นี่ครับดูกันเลยครับความเปลี่ยนแปลงของกรรไกรนะครับเห็นได้ชัดเลยครับจากขี้สนิมขึ้นเต็มหรือว่าขี้สนิมเกาะเต็มเลยนะครับตอนนี้กรรไกรของเราขาวขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูสองด้านเลยนะครับ เห็นไหมครับ เงางามขึ้นเยอะเลยครับ และเมื่อเราล้างขี้สนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องนำกรรไกรไปลับกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการลับกรรไกรลับอย่างไรนะครับกรรไกรของเราจะคมเร็วและคมนานนะครับวิธีการลับกรรไกรให้คมเร็วๆนะครับและคมกริบเลยนะครับเราจะมาใช้กระดาษทรายเบอร์80นะครับถ้าใครไม่มีกระดาษทรายเบอร์80จะใช้เบอร์100หรือเบอร์ 1000 ที่เป็นเบอร์ละเอียดมากๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราจะพับกระดาษทรายเข้าหากันแบบนี้เลยนะครับ เราจะให้เนื้อกระดาษทรายนะครับอยู่2ด้านด้านนี้1ด้านนะครับและด้านนี้อีก1ด้านเพื่อลับกรรไกรทั้ง2ด้านนะครับเราจะนำกรรไกรของเรานะครับมาตัดเข้าไปที่กระดาษทรายเลยครับกระดาษทรายมีความหยาบทั้งสองด้านกรรไกรของเราก็มีคมสองด้านเพราะฉะนั้นเราตัดกระดาษทรายนะครับสองด้านกรรไกรของเราจึงคมทั้งสองด้านนั่นเองครับตัดเข้าไปเลยครับ การลับกรรไกรแบบง่ายๆนะครับถ้าใครมีกระดาษทราย1แผ่นพับเข้าหากันและใช้กรรไกรตัดไปแบบนี้เลยครับกรรไกรของเราจะคมเร็วคมกริบเลยครับ แค่นี้ก็พอนะครับในการลับกรรไกรเดี๋ยวผมจะตัดกระดาษให้ดูนะครับเป็นกระดาษแผ่นบางๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ากรรไกรของเราจากที่เรานำไปล้างที่สนิมกินเขอะๆนะครับและกรรไกรของเราไม่คมแต่ตอนนี้เรานำมาลับกรรไกรของเราคมแล้วครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับกรรไกรของเราคมกริบเลยครับตัดกระดาษขาดอย่างเร็วเลยครับและคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์วิธีการล้างกรรไกรที่เป็นสนิมด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำและวิธีการลับกรรไกรด้วยกระดาษทรายแบบง่ายๆนะครับและคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้นะครับ การทำแบบนี้กรรไกรของเราจะคมแน่นอนครับ และขี้สนิมก็ออกโดยไวเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผมกรรไกรที่เป็นขี้สนิมไม่คม เราใช้น้ำยาล้างห้องน้ำกำจัดออกได้ และถ้ากรรไกรของเราไม่คมนะครับ เราใช้เพียงกระดาษทรายพับเข้าหากันนำกรรไกรไปตัดนะครับกรรไกรของเราจะกลับมาคมกริบเลยครับ